ร่างทรงของอาจารย์สังเนี่ยเป็นร่างทรงของอะไรฮะ
พ่อปู่บ้าง ชูชกบ้างหรือจะเป็นนางตะเคียน หรือจะเป็นกุมาร
เอาถ้าเกิดเราเป็นนางตะเคียนเข้ามาร่างคุณสังเนี่ยเป็นนางตะเคียนเข้ามา
เป็นนางตะเคียนเข้ามา
จะเป็นเสียงยังไงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายฮะ
เสียงก็จะเป็นออกไปทางผู้หญิง
โอ
กิริยาวาจาท่าทางก็จะออก
้ ซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เสียงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับ
แต่เวลาองค์ลงจะเป็นเสียงผู้หญิงเลย
เสียงมันก็ไม่ถึงก็จะเหมือนผู้หญิงแต่ว่ามันออกกิริยาไปทางผู้หญิง
โอ้เห็นไหมแล้วรูปร่างอย่างนี้เป็นผู้หญิงน่าเกลียดตายแต่เขาทำเพราะว่าองค์ลงไงฮะ
ไม่เชื่อหรอครับ
แล้วอย่างเสียงผมอย่างนี้
แล้วคุณรู้ได้ไงว่า องค์ลงปุ๊บแล้วคุณเป็นผู้หญิงคุณรู้ได้ไง คุณถ่ายคลิปไว้เหรอ
ก็มีการถ่ายคลิปไว้ด้วย
ลงองค์กุมารนะ
ถ้าองค์กุมารก็จะเป็นเสียงเด็กเล็ก
โอ้จะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน
เห็นไหมอันนี้คือ
อันนี้มันหาจุดขายหรือเปล่าคุณ หาจุดขายแต่ละ
อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างในโลกของโซเชียลเขาหาว่าอาจารย์เนี่ยหาจุดขายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ให้มันงมงาย
เพราะถ้าหากว่าเป็นเจ้า ร่างทรงชูชกอย่างเดียวเนี่ยบางคนอาจจะไม่ขึ้นจะไม่ชอบก็จะไม่มาหาก็เลยมีร่างทรงกุมารร่างทรงของตานี
ครับ ครับ ครับ
ร่างทรงคนแก่มารวมกันหลายร่างเลย
ครับ
โอ้
ผมจะไปหลอกลวงโลกได้ยังไงก็ผมใส่ชุดขาว
ชุดขาวเนี่ยหมายถึงชุดอะไรฮะ
ถือศีล ชุดขาวที่เป็นผู้ถือศีล
ผู้บริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์ จะไปลวงโลกได้ยังไงโกหกก็ไม่ได้
แล้วเวลาเราเข้าองค์ลงเนี่ยฮะเราช่วยเหลืออะไรคนเข้าที่มามั่ง
ก็ช่วยเหลือด้วยการแนะนำไปรักษาอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อรักษาได้ด้วย
รักษาได้ด้วย
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวผม
เขามีการรักษาจริงๆครับคุณ
ทำไมไม่หาหมอครับเวลาคุณเป็นไข้คุณหาหมอไหม
ไปซื้อยาเอาอย่างเดียวไม่ไปหา
ซื้อยาก็ไปร้านหมอวะไปให้หมอจัดยาให้
อันนี้เรื่องของทางแพทย์แผนปัจจุบันครับ
ทำไมคุณไม่ให้ร่างทรงคุณจัดการโอ้ไม่ต้องไปหาหมอกินน้ำมนต์หาย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง RightComedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง RightComedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ